เรามาเรียนรู้กันนะคะว่าต้นไม้เนี่ยเปลี่ยนโลกแล้วก็เปลี่ยนโลกได้ยังไง ท่านคิดว่าก็คล้ายๆกัน ในขั้นตอนกระบวนการตัดสินใจ นะคะ เอ่อท่าน คือ เอ่ออาจารย์อะไรนะคะท่าน
เนตรณรงค์ครับ
อาจารย์เนตรณรงค์อาจารย์เนตรณรงค์เนี่ยถามตัวเองว่า เราจะทำกิจกรรมอะไร นะ ความพอประมาณแก่ศักยภาพก็คือ ก็ผมมีความรู้เรื่องเกษตร นะ ผมก็จะทำกิจกรรมเรื่องเกษตร เพราะฉะนั้นเนี่ย ศักยภาพเราในเรื่องของการมีความรู้ ศักยภาพเราในเรื่องของการมี ทรัพยากรคือต้นไม้มี นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่าน พูดท่านก็ได้ชี้ประเด็นแล้วว่าท่านพอประมาณนะ แก่ศักยภาพเนี่ยอย่างไร นะก็คือท่านมีความรู้แล้วก็ท่านก็มีของแล้ว นะคะ มีอะไรอีกที่ท่านท่านคิดว่า มีของคือมีต้นไม้นะไม่ใช่มีมีมีของขึ้นนะคะมีอะไรอีกไหมคะ นะตอนที่ท่านเตรียมการเนี่ยใครฟัง จับประเด็นได้ไหมคะตอนที่ท่านเตรียมการเนี่ย ท่าน ก็ ป้องกันความเสี่ยงเนาะ ท่านก็บอกว่าท่านก็ต้อง ไปดูพื้นที่ แล้วก็ท่านก็ออกแบบให้เวลาพอเหมาะพอสม นะกับเวลาที่ที่ให้ไว้นะคะ เอ่อสิ่งที่ท่านเล่าให้ฟัง ว่าโอเด็กไปทำฐานต่างๆให้รู้รู้จักต้นไม้รู้ใช้รู้ปลูกอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นรายละเอียดของเด็ก กลับมาที่เรา เพราะฉะนั้นกลับมาที่เราต้องถามว่าทำไม ทำไมเราเลือกทำอย่างนั้น แล้วเรา วางแผนยังไง ถ้าจะวางแผนก็ต้องถามว่าแล้วมีอะไรเป็นความเสี่ยง มีอะไรเป็นโอกาสสนับสนุน ใช่ไหมคะ นะแล้วก็ ทำยังไง ใครทำ ใครทำ เราทำ นะท่านอาจารย์ชื่ออะไรนะ
เนตรณรงค์ค่ะ
เนตรณรงค์เนี่ย ทำเองใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดิฉันเป็นอาจารย์เนี่ยดิฉันก็จะถามว่าเอ๊ะดิฉัน ทำคนเดียวไหวไหม มีครูอื่นช่วยดิฉันไหมหรือมีเด็กโตช่วยดิฉันไหมอะไรเงี้ยเพราะปลูกต้นไม้พาเด็กปลูกต้นไม้ไม่ได้ทำได้คนเดียวแน่ๆเลยมีฐานอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่เห็นจะบอกดิฉันเลยเรื่องแบบเนี้ยนะ แต่ว่าเห็นไหมแต่ว่า ท่านก็มาใกล้เคียงแล้วเนาะท่านอาจารย์กพิมาเนาะแค่สี่เดือนก็น่าจะภูมิใจละแต่ว่าไปฝึกวิทยายุทธกับท่านผู้อำนวยการอีกรอบกลับมาจะคมชัดลึก กว่านี้อีกแต่แค่นี้ก็เก่งละช่วยตบมือให้หน่อย นะคะ อ่ะเรื่องต่อไป คุณเอ๋อคะดิฉันมีเวลาทำอะไรแบบนี้ไหมคะเนี่ย
คือสามโมงแล้วค่ะตอนเนี้ย
อ่า
ก็